ชูชกกัณฑ์ที่ 5มี79พระคาถา จบบทแล้วสิมีแนวมาแถมทรง นวลระหงอยากโกให้ฟังแลต่อเลย จังว่าโปรดเงียบหน่อย เว้าค่อยๆเด้อโยม ให้เงียงหูทั้งสองโปรดรับฟังกระแสเรื่อง เรียงกันไปเป็นคอคอให้โยมฟังพอรู้เรื่อง ขั้นว่าเสียงต่อเสียงก่อนต่อก่อนเพิ่นกะเว้า เป็นเรื่องเทศนา หากได้ว่าไปแล้วว่านับประเวทแจวเสียงดังก้องสนั่นแม่ใหญ่เอ้ย เรื่องของพระเวทนั้นได้ไกลข้างห่างนคร ย้อนก้าวเรื่องตอนมัดซี่ได้แห้มพราก กับพระเวททอนเท่าเป็นเน่ายังอยู่ไพร ศาลาใหญ่พักเยี่ยมบริจาคกระทำการ พากันกินทำทานฝ่ายบารมีตั้ง หวังเอาผลพลานอมสังโฆให้ตั้งต่อ องค์สัมมาน้อคุณพ่อเฮาได้นบนอไหวกันไว้ดอกสู่อัน ต่อเตนี ฉันกสิได้เว้าต่อไตกันไป เอาบอนกันชู้ชกเด้อหมู่กะโยมให้จำไว้ นี่แม่นกัณฑ์ที่ 5โยมศรัทธาฟังไว้ก่อน ฟังเป็นวรรคเป็นตอนคงเข้าใจดอกบอนบัน ขันคอ ได้ต่อเติม ให้ฟังขอต่อแถลงให้ฟังขอต่อนิทาน จักว่าเริ่มจากนี้ฉันสิต่อกันชูชกสมมุติโตเป็นพราหมณ์เที่ยวขอสองหน่อยจารณัยถึงเท่า อิตาพราหมณ์ลุงมาเกิดเตลิดถึงทันเท่าไปขอหน่อยนาดแพง ในหนังสือบอกแจ้งชูชกเป็นน้ำจริงเมืองกาลึงเป็นบอนเน่าจอดเศร้าพ่อหายหอน ตอนอิตาพราหมณ์เท่ามาถือขั้นในทองแม้ ม่านดาฝันประหลาดแท่บอกคือทองเพื่อนฝูง ฝันว่ากิน ผักบุ้ง หมดเจ็ดหาบกระบุงหู กินปลาทู่หมดเจ็ดซ้ำลาบงัวหมดเจ็ดถ้วย มิน้ำซ้ำยังไปตักเอาน้ำขี้ตุ่มควายมาดื่ม ซีคู่ถังล้วนล้วนหลดกินเขียงบ่ให้ยั่ง วันที่แกเกิดนั้นมีล่างหลากหลายประการ เกิดบันดาลสังหรณ์มืดมนบ่มีแจ้ง แกเป็นคนแถลงบ้านเป็นอันธพาลผิดหีด หัวเป็นยุม รูปขี้ลาย กายเศร้าปูดเป่า ขาและแขนกระปุ่มเป่าหน้าขี้เดียดเหลือกระดัก กุยพ่อปานโค้งคุ้ย กินเหม็นปานแห้ง แนวเหม็นแห้งของเฒ่าเหม็นหลายเหม็นขี้เตา เข้าแต่ล่ามหอดก้นพ่อปานยุงหมักบวบลอย เขาใส่ซื้อให้แต่น้อยเรียกว่าสู้ศก สู้ศกตกลงเป็นคนขอพ่อแม่ตายแต่ยังน้อย อาศัยลุงกระต่ายจอยอาศัยอ่าวกระต่ายหา ทราบว่าคนขี่ลายอาศัยบ้านเพิ่นบ่คูน แก่เลยเกิดว่าวุ่นบ่มีที่อาศัย ตกลงไปขอท่านเที่ยวขอตามบ้าน แกรวบรวมสตางค์ได้เป็นเงินไทย400 บาท ทราบว่าคนขี่หายขอได้จังคอยดี จักสิเอาไปลี่สุกเสียงไว้ทางใด อีตาพามจนใจแต่สิเอาเงินไว้ คิดไปมา เห็นเพื่อนทางไกลสิไปฝากเงิน400ไว้จึงเดินดันเที่ยวขอ ไปหอดที่พอวอโง่หาเซียวตามเดิม กลับมาเอาเงินขึ้นเซียวใส่สอยไปเหมิดเกียง เซียวใส่สอยไปเหมิดเกียงบ่มีเงินสิขังไทย หาอันใดกะบ่ใดกะเลยไพร่ใส่ลูกสาว ข้อว่าโตเป็นก้าวใส่เงินเพิ่นจนหมดยกลูกสาวแทนเงินสั่งบ่อายขายหน้า อมิตตานางลาเป็นเมียพราหมณ์ จังแม่นคองตาพามได้นาดน้อง มันหัวยุ่มอยู่ใน <laughs> อันนี้ ใจของพราหมณ์ดีแท้บ่หลีกแว่ไปทางใด แม่นบ่มีเงินค้ำกะสร้างตามโตเจ้า ว่าแต่เอานางแก้วอมิตตามาซ่อนขูหน่อย่อมหนอ เงินกะแม่นเงินคานีเมียกะแม่นเมียคานีพามเท่าจึงเอา กะคิด แกกะคิดบ่เศร้าได้เมียหนุ่มซุ่มสาวคุณโยมเอ๋ย แม้นไผๆกะลือซ่าดอกซากันไปได้ ขั้นแม่นได้เมียแล้วกลับตาวเคหา ชวนเอานางอมิตตากลับตาวขึ้นเมื่อบาน สุขสำราญเกษมสร้างอีตาพามได้เมียหนุ่ม ย่างไปใส่หัวยุ่มยุ่มพ่อปานใดหน่วยมันนี้ สุขอยู่ในโลกนี้ก็คือตอนเมียหลัก ส่วนว่าเงินหรือทอง บ่มีกะค่ำแล้ว อมิตตานางแก้วถือคล้องตามซอง ทำแต่ดีถูกต้องบ่มีนายแหนง ข้องอันใดเพิ่นตั้งนั่งก็มันปฏิบัติ ถือตามสามีวัดลวงพางตัวเล่น จนผู้ยิ่งแถวนั้นเขาซิ่งสั่งแหนงนาย ให้นั่งจงแจ้งตีขาไหลโค้ม อีตาพามมันเกิดกลุ่มเห็นเมียทุกอุกใจ บอกให้ไปขอค้นซอยตีนต่างใส่ โอ้ยจำใจพระมโนให้สิไปใส่น้ออุ่น เขาบ่มีสิใส่หมอ สิพ่อใดกะสร้างตามดีน้อ โอ้ยน้อมือหนึ่งนั่นนางอมิตตาเจ้าไปลงทาน้ำน้ำเขาแม่ใหญ่เอ้ย จากเขาจาเขาแซว ลือซ่า ว่ากันหลายล้น คนคือนั่งอมิตตาแล้วเสียงแซวแซวเขาเอิ่นใส่ พวกพ่อใหญ่ แม่ใหญ่ผ้ามโนขี้หายเขาเว้าด่านาง อุกปานฟ้าสีขาดมางจักว่าแม่นแนวใดดอกโยมเอ้ย นางอมิตตาจึงบ่คิดห่วงน้ำพ่อน้อย มึงนี่ เป็นเด็กน้อยมาได้ผัวคนเฒ่าเสียงเขาแซวเว้าว่า นางอมิตตาจึงว่าปากบ่ได้แสนเศร้าเก่าหมอง นางก็จึงได้ห้องโฮโพสังกา กลับขึ้นมาเฮือนพราหมณ์จึงกล่าวจาขี้คอย พราหมณ์เหลียวเห็นว่าเป็นอย่างน้อน้อยอมิตตาเมียพีนางเอ้ยเกือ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  เจ้าเป็นอย่างนางเอ้ยเจ้าเป็นอย่างจึงให้มาเยยเยยจังสี่ ขี่เข็บแม่งอดตอดเจ้า หรือนางเอ้ยนางกะจังว่าขี้เข็บกะบ่ได้ตอดแม่งอดกะบ่ได้ตอดข่อยดอกหน้าอีลุงพามเอ้ย จากนั้นมันจึงเอากำปั้นฟาดปากพามดังโพะ โธ่อีหาฟ้าผ่ามึงเอ้ย กูถามดีมึงสังมาบ่ปากกูกากซากมึงสังมาแก่แสแก่แส นอนางนอ จากนั้นแล้วนางอมิตตากะจังว่าพามเอ้ย ขั้นบ่ไปหาคนใส่มาให้นางอมิตตากะสิกลับขึ้นบ้านพุ่มสถานบ้านเก่า ข่อยบ่อยู่ให้เจ้าสาแล้วสู่อัน พ่อแต่ว่าเท่านั้นพราหมณ์จึงได้เว้าจาต่อลงไป แม่ใหญ่เอ้ย พราหมณ์จึงได้จาคำไขกล่าวจาแถลงตาน ว่านางเอ้ยต่อแต่นี้เจ้ากะยาไปตักน้ำทำขั้วคือเก่า พี่อาสาผู้เฒ่าสิทำให้คู่สู่แนว นางอมิตตาแก้วจึงเว้าต่ออีลุงพราหมณ์ว่าพราหมณ์เอ๋ย นางบ่เคยสาแล้วเอาสามีเป็นทาส แม่นสิทุกข์ยากหายนางน้องก็สิเอาแต่ว่าขอให้เจ้าไปขอคนมาใส่ต่างตีนใส่สวง ขั้นบ่ทำจังสันตัวข่อยส่วนสิหนี พ่อแต่ว่าเท่านี้พราหมณ์ก็จึงว่านางเอ๋ย อันว่าเงินคำแก้วของเฮามันทุกข์ยากเสียแล้ว แสนว่าลำบากหายปานนั้นก็บ่ขีน แล้วเขาสิกินอิ่มท้องแลงเศร้าก็บ่มี มีหนำซ้ำยังสิหาคนใส่ต่างตีนใส่สวงวตินาง เจ้าอย่าเฮ็ดจังสันแนวนั้นก็บ่เอา เพราะว่าแล้วนางอมิตตาเจ้า จึงบอกที่เป็นมา ขั้นแม่นเจ้าบ่หาคนใส่ต่างตีนใส่สวง นางสิกลับตาบ้าน เสมอดามดังหมาย พราหมณ์ก็จึงว่านางอมิตตาเอ๋ย การที่หาคนใส่นั่น หาเหายังยากกลัว คันหาเหาอยู่หัวมันก็ยากกลัว นั่นดอกนาลาอย่าอ่อนใจเด้นาง โอ้ยหนอ ขั้นว่าจังสันนางเอ้ยพี่สิตกลงให้ ไปไว้มาง่ายเตรียมห่อเข่าให้ พร้อมหลายหล่นใส่ถุง เตรียมเอาของมาให้ของกินบอนสีย่างนางเอ้ย ขั้นแม่นแต่งให้แล้วพามเท่า สิจากนาง แล้วต่อจากนั้นอมิตตาก็จึงแต่งห่อเข่า พร้อมพำหลายประการ หลายหลายแนวยัดใส่ถุงพามเท่า เอาบัญชีมาเว้าถามดูให้ทวนที ฟังหนาอิตาชีฉันจะกล่าวบอกไป ฟังหนาชูชกฉันจะยกทะเบียนกลาง ฟังหนาชูชกฉันจะยกทะเบียนกลางมาแล้วใส่เอา มีข้าวเมาข้าวพองเป็นของพราหมณ์กิน มีกฐินเกษตรดอกเกตพราหมณ์ดม ข้าวต้มหนึ่งห่อปลาหมอหนึ่งซ้ำยัดใส่ในยามให้พราหมณ์ไปกิน พราหมณ์ก็วนเวียนใหญ่เดินทางเข้าป่า จากพระลาทินกวางไก่ข่างห่างอีหนู พราหมณ์ก็คิดฉลาดหูข้าวสีจากทุนวิท คิดน้ำเมียยันเขาหลอนห่วงหลังพะวงนา เบ็ดใส่ศาลากวางประเทศใส่สืบข่าว รู้ว่าพระเวทเท้าเดินเข้าป่าไผ่ มันกะบ่ได้ซาเข้าป่าไผ่สนแม่ใหญ่เอ้ย จนว่าไปถึงพุ่นบนนายพานลัดดาน หมาผัดยันกัดเถ่ากัดเอาทั้งกระนอง ตาพามจองกิ่งไม้ทั้งไห้หำให้ หมาอีแดงคาบก้นหมาบักแดงกัดถุงลาย เส ของกะ สะซ้ายเต็มดินแม่นบ่มีหยังใด นายพามเอาย่างนาขาธนูขึ้นโกงเล้งใส่ตรงแล้วเอ้ยเอ๋ยเว้าว่าสิยิ่ง ยิ่งมึงละบัดนี้เล้งใส่กระบงตา พามกะเฮห้าเสียงวายายิ่งหน้าเท้า กูนี่เป็นเศร้าเสื้อสีพี่นักขเลศ ไปเชิญพระเวทเจ้ากลับคืนเข้าสู่นคร มึงอย่าเฝ้ารีบร้อน ยิ่งเฮาก่อนรับฟังดู มารับกูหลานเอ้ยรับยามไพ่ถุงเป นายพานฟัง ดีแล้วหลงล้มพามแก่ ว่าแม่นจริงแท้ๆก็เลยไหว้ท่านพาม แล้วจึงจัดข้าวน้ำโภชนะอาหารให้ตาพราหมณ์รับประทานอิ่มหนำสำราญแล้ว นี่แม้เพิ่นจังว่าดีใจแล้วของคนทุกที นักเลงพ่อผู้หายย่อมได้ง่ายได้ บรรยายมาถึงนี้เอวังที่จบไว้ก่อนกันชูชกมี79พระคาถาล้วนๆสมควรแล้วสิตาวลง